ขอต้อนรับเข้าสู่ อี พี สาม นะครับ กับพูดไปเรื่อย เรื่องโรงไฟฟ้านะครับสำหรับ อี พี สาม นี้นะครับ ก็จะมาพูดถึง กำลังผลิต ของการไฟฟ้านะครับ และก็การใช้ไฟฟ้าสูงสุดภายในประเทศของเรานะครับ กำลังผลิตภายในประเทศของเราตอนนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับ รวมทั้งการไฟฟ้าและก็เอกชนนะครับ ข้อมูลเมื่อตอนเมษาหกสี่นะครับ ล่าสุดจากเว็บกฟผ.นะครับ กำลังผลิตภายในประเทศของเรานะครับ ไม่ใช่สิ กำลังผลิตของเรานะครับ รวมซื้อจากต่างประเทศนะครับ ก็จะเป็น สี่หมื่นหกพัน เก้าสิบห้า เมกะวัตต์นะครับอาตีตัวเลขกลมๆก็คือ สี่หมื่นหกพัน นะครับ การใช้ไฟฟ้าสูงสุดนะครับ จากปีที่แล้วนะครับอ่าคิดว่าช่วงโควิดนะครับ การใช้ไฟฟ้าของเราจะลดลงนะครับ ก็ปีที่แล้วนะครับ ช่วงโควิดนะครับ ปีหกสามนะครับ จุดพีคของเรานะครับ อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน เมกะวัตต์นะครับอ่าบวกลบนะครับ นิดนิดนึง แต่ปีนี้นะครับอ่าขึ้นมาแล้วนะครับ จุดพีคเริ่ม กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ วันที่สามเมษายนนะครับหกสี่นะครับ ข้อมูลจากการไฟฟ้าเช่นกันนะครับ พีคสูงสุด คือ สามหมื่นหนึ่งร้อย สามสิบห้า เมกะวัตต์นะครับ แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ เวลาที่พีคนะครับ เป็นเวลา สามทุ่มสามนาทีครับ นั่นสังเกตอะไรครับ สังเกตว่าตอนกลางคืนนะครับ จุดพีคนะครับ เริ่มเปลี่ยนจาก กลางวันมาเป็นพีคกลางคืนแล้วนะครับ เนื่องจากอะไรครับสาเหตุหลักๆก็คือ กลางวันนะครับไม่มีการการเข้ามาของโซลาร์เซลล์นะครับ ทำให้จุดพีคย้ายขึ้นมา เป็นเวลากลางคืนแทน และยิ่งมีโซลาร์เซลล์กลางคืนก็ผลิตไฟไม่ได้นะครับ ก็จะสะท้อนการใช้ไฟฟ้าที่แท้จริงของประเทศไทยได้นะครับ เท่ากับตอนนี้นะครับกำลังสำรองของเรานะครับ ก็จะอยู่ประมาณ อ่า สี่หมื่นหก หักด้วย สามหมื่น นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ช่วงนี้นะครับกำลังสำรองของเรานะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ มาทางสาย เอ่อทางไฟนะครับ ไม่ได้สายไฟฟ้าไม่ได้สายอิเล็กนะครับ ก็จบก่อสร้างมาครับอยู่ทางสายก่อสร้างมาเลยนะครับ ก็ข้อมูลนะครับอาจจะไม่ได้เชิงเทคนิคมากนะครับ จะมาเผยแพร่ในแบบ ภาษาที่เข้าใจกันง่าย ๆนะครับ ตามเจตนารมณ์ของผมเองนะครับ ก็พูดไปเรื่อยๆนะครับ ผิดถูกยังไงเม้นกันนะครับ คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะหาข้อมูลที่มันถูกต้องนะครับ ถ้ามีอะไรข้อมูลในแย้งทางเชิงเทคนิคนะครับ ก็มาแจ้งกันได้นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ขอทิ้งไว้ที่ข้อมูลนะครับกำลังผลิตปัจจุบันนะครับของไทยนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน บวกบวกนะครับ เมกะวัตต์นะครับ ขอเป็นตัวเลขกลมๆละกัน ก็เป็นของกฟผ. สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นของเอกชน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การใช้ไฟฟ้าสูงสุดนะครับของไทยนะครับ ปี หกสี่ เดือนเมษายนนะครับ วันที่สามนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งร้อย เมกะวัตต์นะครับ ก็เป็นตัวเลขกลมๆนะครับ ก็ตัวเลขสองตัวนี้นะครับ ผมอาจจะอ้างอิงบ่อยหน่อยนะครับ สำหรับ อี พี หน้านะครับ ก็จะมา ดูกันนะครับว่า ผมจะมาพูดเรื่องอะไรก่อนนะครับ